สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มาออกหมายเหมือนเดิมครับก็ตามหาปลานิลครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาออกหมายยังคลองเปรมครับ ก็ เมื่อวานนี้ฝนตกครับ ฝนตกทั้งคืนเลยครับเมื่อวานตอน เย็นวันเสาร์ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่27กรกฎาคม2568ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:17 น.แล้วครับผมก็ได้ลงเหยื่อเสร็จเมื่อกี้ครับ ก็ลงเบ็ดทั้งหมด6คันเหมือนเดิมครับก็ใช้ตะกั่วก็ใช้แค่15กรัม ส่วนตัวเบ็ดก็ใช้ชินุ 0.8 เกี่ยวเม็ดโฟมส่วนตะกร้อก็ใช้เป็น เบอร์2ครับวันนี้ใช้ตะกร้อเล็กหน่อยครับ เพราะว่า สำหรับหมายคลองเปรมนี้ไม่ต้องปั้นเหยื่อให้ใหญ่ครับปั้นเหยื่อเล็กนิดเดียวก็เลยใช้เป็นตะกร้อเล็กครับ สำหรับหมายนี้ก็ค่อนข้างร่มรื่นครับมีร่มเงาต้นไม้ให้อาศัยครับ วิวสวยครับมีรถไฟให้ดูทั้งวันครับวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าหมายนี้จะมีปลาเข้าไหมเพราะว่า หมายนี้ผมไม่เคยมาลองครับ หมายนี้ส่วนมากจะเป็น นาๆที่มาทอดแห่แล้วก็ลงข่ายกันครับพอดีผมขับรถไปแถวบ้านส้มครับปรากฏว่าหมายเต็มครับผมต้องขับรถย้อนกลับมาพอดีเจอหมายนี้เห็นมีน้าท่านหนึ่งลงเบ็ด อยู่ข้างหน้าผม หนึ่งท่านครับผมก็เลยจอดรถแวะดูสภาพหมายก็ พอลงเบ็ดได้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมวันนี้ หมายก็จะโล่งๆครับส่วนสภาพน้ำวันนี้ก็สภาพน้ำหน้าหมายก็ จะเป็นสีน้ำตาลครับ กระแสน้ำก็ค่อนข้างไหลครับ ปลาน่าจะวิ่งดีแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะแห้วไหม เพราะว่าสภาพอากาศวันนี้ก็ไม่ให้เหมือนเดิมครับ EP ที่3แล้วครับเจอสภาพอากาศแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มฝากเพื่อนๆไหมวันนี้สำหรับหมายคลองเปรมสำหรับหมายคลองเปรมวันนี้ก็นานักตกปลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ โอเคครับก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ได้ย้ายไปไหนครับก็อยู่หมายนี้ทั้งวันไม่รู้ว่าจะแห้วไหมโอเคครับก็ตามลุ้นตามเชียร์และรับชมกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะแห้วไหมหรือว่าจะมีปลานิลฝากเพื่อนๆไหมโอเคครับรับชมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ผ่านไปได้1 ชั่วโมงแล้วครับ ฟ้าก็ยังไม่เปิดเหมือนเดิมครับ ฟ้ายังปิดเหมือนเดิมอยู่เลยก็ผ่านไป1 ชั่วโมงก็ยังเงียบๆอยู่เลยครับก็ได้ปลาแขยงมาแค่แต้มเดียวเองครับ ปลายังไม่ลงพื้นเลยครับปลายัง ลอย ปลายังขึ้นน้ำอยู่เลยครับปลายังไม่ลงพื้นเลยวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ครับที่เจอสภาพอากาศแบบนี้ครับ EP นี้เป็น EP ที่3แล้วครับเจอสภาพอากาศ ก่อนออกหมายก็ฝนตกทุกทีครับ ก็ไม่เป็นไรครับอยู่หมายนี้ทั้งวันหมายนี้ร่มรื่นครับก็อยู่ใต้ต้นไม้ไม่ร้อนครับ ก็เช็คหมายให้เพื่อนๆได้รับชมครับวันนี้ สำหรับหมายคลองเปรมวันนี้ครับ ไม่รู้ว่าปลาจะเข้ากินเมื่อตอนกี่โมงครับ หรือว่าจะแห้วก็ไม่ทราบครับวันนี้โอเคครับก็ตามลุ้นไปด้วยกันครับว่าวันนี้ผมจะแห้วไหมโอเคครับรับชมเลยครับ มาแล้วครับเพื่อนๆเป็นปลาตัวแรกครับก็เป็นปลาตะเพียนไซส์เล็กครับก็ปลาตัวแรกนี้ผมจะไม่ขอเก็บนะครับก็วันนี้ มาตามหาปลานิลครับตัวนี้ไซส์เล็กไปครับก็ปลาก็เริ่มเข้ากินแล้วครับ ก็เริ่มมีแดดอ่อนๆครับเมื่อตอน9 โมงตรงพอดีครับเริ่มมีแดดอ่อนๆแล้วครับก็เริ่มมีปลารับแขกเข้ามากินเหยื่อแล้วครับโอเคครับก็ตามรับชมกันต่อเลยครับว่าผล จะหมานไหมหรือว่าจะแห้วครับวันนี้โอเคครับรับชมกันต่อเลยครับ ยังคงเป็นปลาตะเพียนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยครับส่วนไซส์นี้เก็บไว้ก่อนครับ เจอของใหญ่ครับเพื่อนๆ เป็นปลาชักเกอร์ครับ ยังไม่ใช่ปลานิลเหมือนเดิมแต่เป็นปลาชักเกอร์ครับ มาแล้วครับเพื่อนๆเป็นปลานิลตัวแรกครับเป็น ปลานิลสายแว้นครับ ก็เริ่มมีปลานิลเข้ากินเหยื่อแล้วครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วครับก็แดดยังไม่มีฟ้าก็ยังไม่เปิดเหมือนเดิมครับ หวังว่าหลังจากนี้ไปถึงช่วงบ่ายน่าจะมีปลานิลเข้ากิน ถี่กว่านี้ครับก็ตอนเช้าก็กินห่างตัวมากเลยครับส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนก็ไม่เป็นไรครับอยู่หมายนี้ทั้งวันครับก็ตามลุ้นและรับชมกันได้เลยครับว่าวันนี้ผมจะมีปลานิลไซส์สวยๆเข้ากินเหยื่อผมไหมโอเคครับตามรับชมกันเลยครับ เป็นปลาตะเพียนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็เก็บไว้ก่อนครับโอเคครับตามลุ้นกันต่อเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับผมก็ได้ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เงียบมากเลยครับฟ้าก็ยังไม่เปิดเลยครับณถึงตอนนี้ครับตอนเที่ยง ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเช็คหมาย ให้ได้รับชมครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพักผ่อนครับ พาเพื่อนๆมาเช็คหมายที่คลองเปรมแล้วก็ สำหรับหมายนี้ก็ วิวสวยครับ ต้องขออภัยเสียงรถด้วยครับ สำหรับหมายนี้วิวสวยครับ ก็มีรถไฟวิ่งผ่าน ทั้งวันครับก็ดูรถไฟไปเพลินๆครับสำหรับหมายนี้ ถึงปลาจะไม่เข้ากินก็ไม่เป็นไรครับเพราะอากาศไม่ร้อนเย็นสบายครับ ถือว่ามาพักผ่อนแล้วกันนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายนี้จะมีปลาเข้ากินไหม ก็อยู่หมายนี้ทั้งวันครับจนถึงบ่ายโมงครับ ถ้า ไม่มีฝนเราก็ยังมีหวังครับสำหรับ นักตกปลา หน้าดินทุกท่านครับก็ยังมีหวังครับถ้าฝนไม่ตก ก็ไม่เป็นไรครับตามต่อครับก็อยู่หมายนี้ทั้งวันก็ ถ้าเพื่อนๆ เห็นคลิปนี้แล้วชอบก็ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเพื่อ จะได้มีกำลังใจหาหมายตกปลาให้เพื่อนๆได้รับชม ต่อๆไปครับโอเคครับก็รับชมกันต่อเลยครับว่าวันนี้จะมีปลานิลเข้าไหมโอเคครับรับชมกันต่อเลยครับ ยังคงเป็นไซส์ปลาเกลือเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ก็ผมเอาที่ดักกุ้งมาด้วยครับ เพราะผมก็เกี่ยวกุ้งด้วยครับ เกี่ยวกุ้งเม็ด เกี่ยวกุ้งแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมครับ โอเคครับ ตามลุ้นกันต่อครับว่าจะมีไซส์สวยๆฝากเพื่อนๆไหมโอเคครับตามรับชมกันต่อเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ ปลาก็เงียบแล้วครับ วันนี้ปลาค่อนข้างเงียบครับ ปลาไม่เข้ากินเหยื่อแล้วครับเนื่องด้วยสภาพอากาศวันนี้ฟ้าปิดครับ เพราะเมื่อตอนเย็นวันเสาร์ฝนตกครับ ตกถึงเช้าเลย เอาไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวมา ออกหมายที่คลองเปรมใหม่ครับ รอให้สภาพอากาศดีๆ ฟ้าเปิดก่อนครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายจุดครับที่ผมยังไม่ได้ลอง ตกดูครับสำหรับหมายคลองเปรม ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับ EP นี้ก็พาเพื่อนๆนั่งชมรถไฟ ขับผ่านไปเพลินๆครับ แต่ยังดีครับมีปลาให้วัดอยู่บ้างครับ ก็เป็นปลานิล ไซส์ปลาเกลือไซส์ลูกเกิด แล้วก็เป็นปลาตะเพียนครับ ก็ไม่ถึงกับนั่งเหงาปลาไม่เข้ากินครับ ก็ยังมีปลาเล็กให้วัดเพลินๆครับ โอเคครับ ก็ไว้เจอกัน EP หน้าครับ ส่วน EP นี้ผมก็จะเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์กลับบ้านเลยครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆ ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ส่วน EP หน้าก็ อาจจะหาหมายตกปลานิลเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกัน EP หน้าครับ